นี่นะคะไก่ไก่ ห้าตัวนะตัวเริ่มเทิมเลยตัวละสองสามกิโลนะ ใหญ่มาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้อะไรคะ นี่นะคะ เป็นไก่นะคะตับไก่นะคะดูนะคะ อันนี้ตับไก่ ตับไก่นี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะแพ็คมาแล้วนะแต่เราต้องมาแยกด้วยนะแยก แยก ตับไก่มีอะไรอีก อู้ อันนี้ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ เอ่อไตใช่ไหมเออนี่ไตไก่เอออันนั้นไตไก่ อุ้ย ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยไต เริ่มเทิมเลยนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรของมันหัวใจนะคะหัวใจไก่ เยอะมากเดี๋ยวต้องไปแบ่งนะคะแบ่ง ช่วงนี้ นี่ไก่อีกสองตัวนะคะเริ่มเลยนะคะไก่สองตัว มาดูกันนะคะ ใหญ่ไหมขี้เกียจจับนะคะขี้เกียจจับ สองตัวนี่สองตัวนะคะ นี่สองตัว อันนี้ก็สามตัวนะคะ นี่ก็สามตัวนี่คือ สามีบอกว่าให้เอาไป มาหมักนะคะ มาหมักนี่สามตัว ให้มาหมัก โอ้ย หมักจะไปกินข้าววันที่จะไปนะก็เลยให้ให้หมักนะ เยอะขนาดนี้ใครจะไปทำไว้นะคะ เราแพ็คไว้กินด้วยนะคะ ค่ะ โอเค นะคะดูดูตูดไก่ตูดไก่นะลง ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย